สวัสดีครับวันนี้การนำอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะฮะ พามาชิม ร้านลูกป้านาลาบขมนะฮะ ส้าหลู้เพี้ย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านนะครับ คุณนุชว่าไงครับ
แม่บอกว่าให้ไปเปิดทางให้หน่อย
จะเอาอะไรลูก
ไม่รู้
ตรงนี้ได้หลายโต๊ะเลยนะฮะ บรรยากาศครับในร้าน ฝั่งขวามือนี้จะเป็น ห้องครัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันต้องกินกระเทียมด้วยนะมันจะไก่กระเทียม
เมนูแรกก็ ทอดกระเทียมรวมนะฮะมีทั้งไก่ซี่โครงหมูหลายอย่าง
ได้หมุนให้ได้หมุนให้
อะไร อันนี้ คั่วแห้งสูตรเด็ดจากเชียงราย
มันหอย
ต่อไปครับผักหวานน้ำมันหอยนะครับ
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออห้ามไม่ใส่นะ
ชิมให้ดูนะครับ
คุณบอก ต้องบอกต้องบอกแม่ทำ
เอกเทวดาชิมผักหวานน้ำมันหอย
น้ำมันหอยอะเนาะ
ในบ้านเราที่มีนะเนี่ย
ใช่เขาผมจะเคยกินด้วยนะพักอย่างอ่ะ
อื ม
แต่พักอย่าง
นี่มาใหม่พักตุ๊ดหัวจ้าก่อน
ไหนครับ
เยอะเยอะครับผมครับผม
เออ ยำพักตุ๊ดก็เหมาะมันจะออกขมหน่อยๆ
นี่
ต่อไปครับ
เออโลกันนาทีก็เหมาะ
หมูฮู้จักเลยแหละ
มันก็นะมันเคยกินเนี่ย
ส้าจีนนะครับ
เขาห่อไว้นั่นน่ะ
ต้องหันหน้าก่อนนะ
ต่อไปครับอันนี้ลูกเพี้ยนะครับ
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนไปให้สุวรรณสารครับ
อย่างขมๆเลยนะฮะ
หยิบสะอันมือเนี่ยนะ
เอาเลยครับเอาเลยมือนั้นเนาะสมัยก่อนเขากับมือนั้นเนาะ
คะน้าลวกนะครับ
จิ้มขาไม่หม้อแล้ว
น้ำจิ้มเขาเป็นอะไรมะขามอ่ะ อร่อย
ออกรสชาติยังไง
เปรี้ยวหวาน
อืมคะน้าลวก
เค็มนิดหนึ่ง มากินกับกินกับข้าวใจเลย
อืม
อืมกินมั้ง
ฮะ ปั่นอ่ะปั่นปั่นไปยังไงเลย
หยัง
กระทีม
นี่
บรรยายไม่ถูกแจ่มครับ คุณสาลองครับ คะน้าลวก
อืม
เป็นไง
อืม อร่อย
มันอันนี้นะกรึบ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 
บะเหนียวอร่อยกรอบ
ปวดลำโพงหัวมันใหม่เลย
ผักหวานมาเติมอีกแล้วนะครับ
เชื่อหรอ
ทำไมผักหวานเยอะจังครับ
มันใส่วิกปลอมอ่ะมันเนี่ย
ศูนย์สามหนึ่งครับ
อ๋อแถวนี้ดงผักหวานครับ
กิ้วจะมี
อ๋อโห
ผักหวานถูก
ไม่ละเกี้ยวหมี
เพราะลำปางเมืองหมอกควันครับ
ส่วนมากจะซักเขียนเขียน
ไฟมา
คนได้ที่ผมโหเต็มโหแล้วก็ซักกิ้วนะมันเล็กนะเนาะ
ป่าปิ่ง ไข่มดเต้ง ผักหวานป่ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เยอะจัง
คนเมืองได้แต้มจะมีไม่พอหรอก
เนี่ย สุดยอดเลยครับ
หมด